Satellite to you.
สู่สดใส โลกไม่มายาจะบ้าก็ในเมือง เรียกรุ่งเรืองก็คงจะไม่ โลกในความจริงคือสิ่งอยู่ในใจ นั่นแหละใสวัดความรุ่งเรือง เมฆา นภาตระงานสายทานที่ผ่านเมือง สายลม นองเนืองสู่ภูเขา เธอสอหา นภาผู้ครอบสายลมคงรอบไว้ สายใจ ไหลลู่สู่สวรรค์ เที่ยวตามใจปอง ท่องตามทางมี สุขอย่างนี้แล้วมีใดเท่า มั่นในความจริงแต่ยิ่งในตัวเรา มีเพื่อนเป็นภูเขาแล้วกลัวอะไร อีกทะเล ทั้งเหตุ
อ่าทีนี้ท่านผู้ชมครับ
เสร็จเรียบร้อย
เสร็จเรียบร้อยเบื้องหลังการทำงาน
ครับ
ก็ไม่ได้ยากอะไร ท
คีรับ
นี้มันมีเคล็ดลับอะไรนะพี่พี่ใหญ่ที่อยากจะฝากถึงท่านผู้ชมบ้าง
มีจุดสังเกตหรือ
จุดสังเกต
เอ
มีอะไร
ยังไงที่เราจะทำได้ทำไม่ได้
่อ เครื่องรับ
ครับ
ที่สามารถใช้กับ Flash Memory แปด เมก
ครับ
แล้วก็ใช้กับตัวซอฟต์แวร์ที่อยู่ในแฟลชได้เนี่ย
ครับผม
นะครับ อันแรกเลยก็คือต้อง
ย้ำนะฮะย้ำเลยฮะใช้กับเฟิร์มแวร์ที่บรรจุไว้ในแฟลชได้
ใช่ครับใช่
นะเพราะว่ามีการบรรจุเฟิร์มแวร์มาให้แล้ว
ครับ
นะครับอ่า
ก็คืออันแรกเลยก็คือ ซี พี ยู ต้องเป็น อาริ สามสามสองเก้า
อ่าขีด C ขีด E อะไรมีผลไหมฮะ
ครับผมไม่มีผลครับสามสามสองเก้าซี
อ่าขอให้เป็นสามสามสองเก้า C
ครับผม
อ่า
ตัวนี้นะครับ ตัวใหญ่นี่เลย
ครับ
อีกอันนึงนะครับก็คือ Tuner
ครับ
tuner ครับ
นะครับ Tuner เนี่ยต้องเป็น อาร์ ดี เอ ห้าแปดหนึ่งสอง
อ๋อต้องเป็นรุ่นนี้
ครับรุ่นนี้เท่านั้น
ถ้าเป็นห้าแปดหนึ่งเก้าได้ไหม
เพราะบางรุ่นมันจะเป็น ห้าศูนย์สามเก้า นี่จะไม่ได้ มันจะไม่รองรับกับเฟิร์มแวร์
ไม่ได้อ๋อต้องต้องเป็นรุ่นอะไรนะฮะ
ครับผม ห้าแปดหนึ่งสอง
ห้าแปดหนึ่งสองท่านผู้ชมนี่คือจุดสังเกตง่ายๆว่าถ้าเป็นตัว
ครับ ครับ ซี พียู
ซี พี ยูอาริ
ซี พี ยู อาริ
อ่าสามสามสองเก้า
ครับ
ครับ
สามสามสองเก้า
สองแปดไม่ได้ใช่ไหมครับ
สามสามสองแปด ไม่รองรับการเข้ารหัสบิต
บิตคี
อ๋อ
ครับผม
อ่าสามสามสองเก้าได้
ครับ
แล้วก็ตัวชิป tuner นะครับ ตัวที่เป็นอะไรนะฮะ อาร์ ดี
อาร์ ดี เอ ห้าแปดหนึ่งสอง
อาร์ ดีเอห้าแปดหนึ่งสอง
ครับ
สรุปง่ายๆเลยก็คือตัวชิป ซี พี ยูต้องเป็นของ
ครับ
อาริ สามสามสองเก้า
สามสามสองเก้าเท่านั้น
ครับผม
ครับ
แล้วก็ชิปที่เป็นชิปของ tuner เนี่ยต้องเป็น อาร์ ดี เอ
ครับ
นะครับ ห้าแปดหนึ่ง
สอง
ห้าแปดหนึ่งสอง
ครับ
รุ่นนี้เท่านั้น
ใช่ครับใช่
นะครับ ก็จะไม่มีปัญหา
ครับ
มันจะตรงกับไอตัวเฟิร์มแวร์ที่เราบรรจุไว้
ถูกครับ
ไอตัวแปดเมกที่ว่านั้น
ครับ
ครับ
นะครับ จุดสังเกตสองจุดนี้แค่นั้นเองนะครับ
ครับ
ถ้าไปทำที่รุ่นที่มันแตกต่างกว่านี้เนี่ยมันจะมีปัญหา
ใช่ครับ อย่างถ้าเป็นไปใช้กับรุ่นที่เป็น
อืม
Tuner ห้าศูนย์สามเก้า เนี่ย บางทีพอเราโหลดเข้าไปแล้วเนี่ย ตัวเครื่องไม่เสียแล้วครับแต่มันจะขึ้น
ครับ
no signal เพราะว่า
อ๋อ
ค่าของเฟิร์มแวร์มันตั้งไว้ที่ห้าแปดหนึ่งสอง
ก็คือพูดง่ายๆรหัสของตัว tuner เนี่ยมันไม่ตรง มันก็รับสัญญาณไม่ได้
ใช่ ถูกครับถูกครับ
อ๋อเราต้องถ้าจะทำจริงๆเราก็ต้องไปแก้ไขรหัสไอ้ตัวเฟิร์มแวร์ตัวนั้นอีก ให้มันมาตรงกับไอ้รุ่นของชิปตัวนี้
ใช่ ใช่ครับ
มันก็วุ่นวาย
วุ่นวายครับ
อ่าค่อนข้างยาก
คือคือสามารถที่จะทำได้เหมือนกัน
แต่ต้องไปนั่งอัดไอ้ตัวนี้ใหม่ฮะ
ครับ ใช่
อัดไอ้ตัวเฟิร์มแวร์ใหม่เลยอ่ะอืม
แก้แก้ไข Data ดำกันใหม่ว่างั้น
ครับ
อ่าต้องทำใหม่เลย
ครับ
ทีนี้ก็โอเคยุ่งยุ่งยากเข้าไปอีก
ครับ
นะก็ไม่เป็นไรตัวนี้ก็ทำให้สำเร็จแล้ว แต่ถ้าเกิดใครอยากจะทำแบบนั้นลองไปดู
ง่ายๆนะครับ
ไปลองทำดู นะครับ ทีนี้ท่านผู้ชมครับ เครื่องที่อยู่ในมือผมเนี่ยเป็นรุ่นนาโน
ครับ
นาโนตัวนี้คือเป็นกล่องนาโนจิ๋วแจ๋วนะครับ
จิ๋วแจ๋ว
รุ่นนี้ทำได้จะมีรุ่นไหนที่ทำได้อีกครับ
เจลครับ ก็จะมีรุ่น Simple Box ห้า
ซิมบ็อกห้า
ครับ
ครับผม
เอาชิปตัวนี้ไปทำได้เลย
ได้เลยครับ
ครับ
อืม แล้วถ้าเป็นกราฟิกนิดหนึ่ง
ค่ายอื่น
ค่ายอื่นทำได้ไหม
ได้ครับ
ทำได้
ได้
อ๋อ แต่ขอให้ tuner กับ ซี พี ยู
ใช่ครับ
มันเป็นแบบนี้ใช้ได้แน่นอนก็ท่านผู้ชมครับ
ใช่ครับใช่ครับ
เปิดกล่องดูเอาว่าใช่หรือเปล่า ถ้าใช่ลองดูครับ
แก่แล้วหมดประกัน
ไม่เสียแต่หมดประกัน แล้วแล้วกล่องที่อยู่ในมือลูกค้าตอนนี้ที่ซื้อไปอ่ะมาแกะทำอย่างเงี้ยหมดประกันไหมฮะ
เอ่อ จริงๆแล้วการรับประกันเรารับประกันหนึ่งปีนะครับ
หนึ่งปีอ่า
ครับ
นะครับ หนึ่งปีส่วนใหญ่แล้วถ้ามาส่ง service หรืออะไรเนี่ยนะครับ
อ่า
เอ่อ ถ้าไม่มีส่วนใหญ่แล้วก็คือตัว
ถ้าวอยการันตีขาด
ขาดนะครับ
อ่า
ก็จะ
มันก็จะหมด
หมดประกัน
ดังนั้นนะท่านผู้ชมครับ วิธีออกของท่านง่ายๆมากๆ
ครับ
ซื้อเลยครับ
ซื้อเลย
ซื้อที่ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วดีกว่า
เครื่องใหม่เลย
เออก็ได้ประกันด้วย
ครับ
นะครับ เพราะว่าเงินหลักร้อยกับการที่เราไปนั่งสูดดมกลิ่นของ
ตะกั่ว
ตะกั่วเข้าไปอีก
ครับ
อะไรอีกเนี่ย แล้วก็ทำอาจจะทำผิดทำถูกนะฮะ
ครับ
วันนี้เรานำเสนอให้ดูเนี่ย ถ้าใครทำได้ก็ทำแต่ถ้าใครไม่อยากยุ่งยากก็ซื้อดีกว่า
ครับ ครับ
อันนี้ผมจะเอากลับบ้าน
เอางั้นเลยใช่ไหมครับ
ครับ พี่ใหญ่เขาให้แล้ว
ได้ครับ
โอเค งั้นก็ในช่วงของเทคนิคดาวเทียมนะฮะ เราสามคนรวมทั้งพี่ๆน้องๆตรงนี้ก็ต้องขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนสัปดาห์หน้าเราจะพาเรื่องราวดีๆอะไรอีกมาฝากท่านผู้ชม
ครับ มีอะไร อย่าลืมติดตาม
ครับในรายการ SATELLITE ทู ยู ทางช่อง CAT Channel เท่านั้นนะครับ เวลา
เวลา
อ่าสองทุ่ม
ครับ
หรือว่า ยี่สิบนาฬิกาถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกา
อันนี้เปลี่ยนเวลาใหม่แล้วนะครับ
ครับทุกวันพุธ
แล้วมีรีรันไหมครับ
มีรีรันเสาร์อาทิตย์นะฮะเวลา สิบสามนาฬิกาถึง สิบสี่นาฬิกาเสาร์อาทิตย์เลย
อย่าลืมพบกับพวกเรา
ครับผม
ที่ Cat Channel
ครับผม
เท่านั้น
อ่าวันนี้เราสามคนต้องขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เที่ยวไปตามตะวันบุกบันไปตามลมสนุกสุขสมหัวใจหงายความ ชีพที่ยาวนานหรือสั้นแค่เพียงคำเอาตูดแช่น้ำแล้วเดินต่อไป เธอเสาะหา นภาครอบสายลมคงรอบไว้ สายใจ ไหลลู่สู่สวรรค์ เที่ยงก็กินทัน บนมันไปใหญ่ ค่ำที่ไหนก็นอนที่นั่นตรู่ก็ลืมตา ขึ้นมาดูตะวันว่าโลกสร้างสรรค์สวยงามให้เราบอกให้รู้ ให้ดูความจริงทิ้งคืนเพื่อสู่เช้า ให้เรา ทิ้งเศร้าสู่สดใส โลกไม่มายาจะบ้าก็ในเมืองเรียกรุ่งเรืองก็คงจะไม่ โลกในความจริงคือสิ่งอยู่ในใจ นั่นแหละใสวัดความรุ่งเรือง เมฆา นภาตระหง่านสายทานที่ผ่านเมือง สายลม นองเนืองสู่ภูเขา เธอสอหา นภาคู่รอบสายลมคงรอบ ไว้ สายใจ ไหลลู่สู่สวรรค์ เที่ยวตามใจปอง ท่องตามทางมี สุขอย่างนี้แล้วมีใดเท่า มั่นในความจริงแต่ยิ่งในตัวเรา มีเพื่อนเป็นภูเขาแล้วกลัวอะไร ที่ทะเล ทั้งเฮทั้งกล่อมทั้งยอมเป็นเพื่อนใจ ต้นไม้สายคลองพี่น้องกัน